มาจ้า วันนี้จะลองทำขนมเม็ดขนุนนะคะทุกคน อันนี้คือถั่วเขียวที่ Ning เอาไปนึ่งจนสุกแล้ว Ning ก็เอามาปั่นนะคะ ปั่นแล้วจ้ะ ใส่กะทิลงไปจ้ะ 250 กะเอา ไม่ได้ตวงอีกแล้ว เกลือหนึ่งหยิบมือนะจ๊ะ เกลือ น้ำตาลจ้ะ แล้วเราก็จะมาทำการคนๆ นะคะ ให้มันละลาย จำได้วันนี้คือครั้งที่สองนะพี่น้อง ครั้งแรกทำก็พอกินได้อยู่จ้ะ รสชาติอร่อย ทำตั้งนานล่ะ ขนมเม็ดขนุนเราก็จะกวนๆ ให้เขาแบบแห้งนะคะทุกคน มาพี่น้อง ถึงเวลาปั้นกันแล้วนะจ๊ะ เราก็จะทำเป็นก้อนตามขนาดของเรา เม็ดขนุน เม็ดใหญ่เม็ดน้อยก็แล้วแต่อารมณ์ของเรา <laughs> นะจ๊ะทุกคน นี่หนึ่งเม็ด เราไม่ได้ชั่งนะพี่น้อง ไม่เห็นตามสูตรเขา เขาจะเอาชั่ง มันจะได้ลูกเท่ากันเนาะ อันนี้ Ning ไม่ชั่งจ้ะ เพราะว่า Ning สะดวกแบบนี้ Ning ขี้คร้าน เม็ดที่สองตามมาจ้า ทำให้สเน็กกินก่อนพี่น้อง อันพาไปตลาดไท สเน็กเอาเม็ดขนุนไหม Ning ก็ไม่รู้ว่านางชอบกินเนาะ นางกินเป็น Ning ก็ไม่รู้ว่าเขากินเป็นพี่น้อง ไม่รู้ว่าสเน็กกินเป็น เพราะว่าไม่เคยเห็นเขากินจักทีน่ะนะ มันหวานเด้ จะกินหมดไหมนี่วะ ซื้อให้กล่องหนึ่งกิน ถ้าซื้อให้ต้องกินให้หมดนะพะนะ กล่องหนึ่งก็ได้หลายเม็ดอยู่พี่น้อง 70 โครน 210 บาท ประมาณ 10 กว่าเม็ดหรือเปล่า กล่องน้อยๆ กินคนเดียวหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ เป็นตาซื้อให้กินอยู่ รอบนี้ก็เลยอยากจะทำให้ เห็นไหมพี่น้อง เม็ดขนุนหรือว่าจะเป็นเม็ดอะไรที่ใหญ่ๆ ลูกอุกกาบาตลูกระเบิด <laughs> นี่ต้องทำเป็นลูกแบบนี้หรือเปล่า เอาตามสะดวกเนาะค่ะเนาะ ลูกใหญ่ลูกน้อย ปั้นต่อไปจ้า Ning กำลังต้มพริก ต้มพริกกับต้มกระชายกำลังจะทำขนมจีน ทั้งอะไรนะทำทั้งของคาวทั้งของหวานนี่นะคะมาอ่านกับผอมเพรียว มือใหม่มือใหม่ เห็นลูกกินอะไรก็อยากทำให้กินล่ะค่ะทุกคน ถ้าอยู่ไทยก็ไม่ทำหรอกเนาะอยู่นี่ก็หากินลำบากจ้ะซื้อเขาก็แพงทำเองมันก็มีความภูมิใจอีกแบบหนึ่งนะและที่สำคัญคือได้ถ่ายคลิป <laughs> นี่จะขอตัวไปปั้นต่อนะคะทุกคน รอดูตอนเสร็จเนาะนี่จ้าปั้นเสร็จแล้วพี่น้อง ดูให้เป็นเม็ดขนุนเด้อจ้าเด้ออลังการงานสร้าง เม็ดใหญ่ไฟกระพริบมาก ได้เท่านี้ละจ้ะที่ทำเลยเนาะสวยงามปะ <laughs> ไม่ชมฝีมือตัวเองแล้วใครจะชมเราใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องชมตัวเองจักนิดจักหน่อยนั่นแหละอันนี้คือเศษมันนะคะทุกคนถาดนี่แต่ไปชุบแป้งชุบอะไรนะไข่แดงนิ่งแล้วจ้ะนิ่งแล้วน้ำเรานิ่งแล้วเนาะพี่น้องเราก็จะเอาใส่ลงไปเลยจ้ะเดี๋ยวหักไข่ไก่นี่ก็หมดไปหลายลูกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเราไข่แดงนี้ก็นิดเดียวนะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ไข่เป็ดด้วยจ้ะไข่ไก่ เพราะว่าอยู่ต่างแดนมีแต่ไข่ไก่จ้ะไข่ไก่แต่เปลือกสีขาวจ้ะไข่แดงข่อยก็หมดไป6ลูกไปเนาะนี่จะพอบ่นี่เราก็จะเอาลงหม้อเลยนะคะคลุกให้มันเข้ากันก่อนเนาะต้องทำเบาๆจ้ะแล้วมันจะหักครึ่งแม่ครัวจำเป็นก็หาเรื่องทำไปงานละค่ะทุกคนอยากให้ลูกได้กินเบิ่งไปมาจ้าเอาลงหม้อกันเลยนะคะตอนนี้อย่าให้น้ำมันเดือดจ้ะทุกคนอย่าให้มันเดือดเพราะว่ามันจะทำให้มันไม่สวยอุ้ยมันทำไมไม่ลอยล่ะหรือว่ามันลูกใหญ่เกินหรือเปล่า ลงหม้อ แล้วเปิดจากเบอร์ 2แล้วพี่น้อง หนึ่งปิดไฟมันเลยเด็ด มันใช่ไหมเนี่ย เอาช้อนตักเลย เอามีหยิบมันจะบ่สะดวกกว่าหรอ นี่ค่ะ ทุกคน ขนมเม็ดขนุนของเรา ทำไมมันเป็นลายอย่างนั้นล่ะพี่น้อง โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะนี่ ทำไมมันขึ้นเครื่องกัน เราจะให้เขาลอยอยู่นี่ก่อนจักนาที 2 นาทีค่ะทุกคน แล้วเราค่อยเปิดไฟให้มันเดือดเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อนค่ะทุกคน แล้วเราค่อยเร่งไฟให้เขาเดือด เดือดแล้วจ้า เราก็จะกลับด้านนะคะทุกคน โอ้ย มันก็สิหมอกหลายโพด มันเป็นสาหร่ายด้วยนะคะทุกคน <laughs> อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ให้เขาเดือดๆ ก่อน นี่ขนมของเราทุกคน มันก็อาจจะไม่สวยไม่เหมือนที่เขาทำกันนะคะ น้ำตาลมันอาจจะไม่เยอะตอนที่เราเอาไปต้มอ่ะ สีมันก็เลยแบบจืดๆสักหน่อยเนาะ น้ำเชื่อมอ่ะ พอแก้ขัดได้อยู่จ้ะ หวานมันอร่อย แซ่บ ฝีมือตัวเอง